สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่จะพาทุกคนมาดูร้านซักผ้าของในมาเลเซียกันจ้า ตอนนี้ย้ายบ้านใหม่ เลยเครื่องซักผ้ายังไม่พร้อม และอีกอย่างหนึ่งผ้ากองนี้1สัปดาห์เลยนะจ๊ะ ในที่มาเลเซียจะซักผ้านอกบ้านหาง่ายมากเลย มันมีแบ่ง 15 กิโลกับ 28 กิโล จะซักแห้งหรือจะซักแบบอบไอร้อนก็ได้นะจ๊ะ อันนี้คือต้องไปเปลี่ยนต็อกเกิลของเขาก่อน และนี่คือผงซักผ้าที่เราเลือกได้ แต่ขอแนะนำถ้าใครเจออย่างนี้เอาผงซักผ้าของตัวเองไปเองดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่ากลิ่นเหม็นมาก นี่ หลังจากนั้นเจอและเครื่องซักผ้าที่เราต้องการ ครั้งนี้สัปดาห์หนึ่งแน่นๆเลยจ้ะ 28 กิโลเลย เล็กไปเดี๋ยวมันจะแน่นเกิน ก็เลยต้องเลือกอันที่ 28 กิโล ราคาไม่เหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้เจสซี่ใช้ แอคแท็ก เตรียมมาจากในบ้านเลย เพราะว่าเคยลองแล้วกลิ่นฟองซักผ้ากลิ่นสบู่เขาไม่ไหวจริงๆ หลังจากนั้นก็เปิดฝาออกเลยจ้า เทลงไปได้เลย ประมาณนะจ๊ะ นี่แล้วก็ปิดเอาไว้ บางเครื่องถ้า 15 กิโลมันจะอยู่ข้างๆ แต่ไอ้ 28 กิโลมันจะอยู่ข้างบนจ้ะ หลังจากนั้นเลือกอุณหภูมิน้ำ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ประมาณ 23 นาทีจ้า ในเวลานี้เราจะนั่งรอก็ได้หรือจะไปกินอะไรก่อนก็ได้จ้ะ เผอิญอาหารเช้ายังไม่ได้กิน ก็เลยไปกับแฟนไปกินอาหารเช้ากันก่อนเลย ทิ้งไว้ก่อนเลยจ้ะ ตะกร้าซักผ้าอย่าลืมเอาไปด้วยล่ะ หายแน่ๆถ้าไม่เอาไป ไปกินอาหารเช้ากันเลย หลังจากกินอาหารเช้าเพิ่งรู้สึกว่ามันจะสายไป 15 นาทีจ้ะ ก็เลยหลังจากนั้นเจอที่จอดรถรีบเลยไปดูผ้าของเราที่ซักเสร็จแล้วหรือยัง และพอนึกขึ้นได้ว่ากดตรงนี้ถ้าเกิดว่าเกินเวลาหรือเลยเวลาเขาจะเอาผ้าออกมาให้เราใส่ไว้ในตะกร้าจ้ะ ปรากฏว่าจริงๆเลย ผ้าของเราอยู่ในตะกร้าทั้งหมดเลย ดีแล้วล่ะ ไม่ต้องเอาออกมาเอง <laughs> เฮ้ๆหลังจากนั้นก็หาเครื่องอบแห้งของเครื่องซักผ้า แต่เครื่องอบแห้ง ขอใช้เบอร์เล็กหน่อยเพราะว่าหลังจากซักเสร็จผ้ามันจะหด ก็เลยเอาแค่ 15 กิโลก็พอ นี่ หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนโทเก้นของเขาเรียบร้อย แล้วก็ใส่เหรียญลงไปตรงนี้เลยจ้า มันจะขึ้นว่า เหรียญได้รับแล้วและเวลา แล้วเราก็เลือกอุณหภูมิ เลือกอันร้อนเลย เพราะว่าจะอบแห้ง แล้วกดสตาร์ทเลยจ้ะ ประมาณ 25 นาที เห็นไหม ผ้าก็หมุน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 แล้ว ตอนนี้เราก็นั่งรอเลย เพราะว่าอาหารเช้าของเรากินเรียบร้อย อิ่มแปร สำเริญใจ ก็เลยรอเครื่องเลยจ้ะ 25 นาที เสร็จแล้วไวเหมือนโกหก ผ้าก็อบเรียบร้อย เปิดไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเอามือ ทะเลอะทะล่าเข้าไปมันร้อนมาก ขอบอกเลย ร้อนดั่งกับไฟเออร์เลย วิธีง่ายเลย หลังจากซักมาหลายที ก็คือหลังจาก1นาทีเปิดให้มันคลายร้อน แล้วก็ผ้ามันก็ยังร้อนจัดๆอยู่ใช่ไหม เราก็สะบัดสะบัดอย่างนี้ หลังจากนั้นก็พับให้สวยๆ เก็บไว้ในตะกร้าเลยจ้ะ ต้องพับ เอ้ยไม่ใช่ ต้องสะบัดสะบัดก่อน ให้ไอร้อนมันออกไปก่อนนะจ๊ะ ตอนพับ ตอนเก็บมันจะได้ไม่ลวกมือ หน้าที่นี้ก็เป็นของแฟนละ เพราะมือหนามาก หลังจากเก็บเสร็จ พับเสร็จ นี่เห็นไหม กองระทึก กองใหญ่มาก หลังจากนั้นก็พับเสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมกลับบ้านเลยจ้า ใครที่จะมาซักผ้าในมาเลเซียขอบอกว่า
เต็มอ่ะหายสวยแล้ว
มีหลายร้านหลายเจ้า หลายยี่ห้อให้เลือกเลยนะ แต่ผงซักฟอกขอแนะนำเอามาเองนะจ๊ะ จะได้มีรสชาติ เอ้ยไม่ใช่ จะได้มีกลิ่นที่เราต้องการ วิดีโอก็ถึงตรงนี้เลยจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า